แล้วพรุ่งนี้เดินแบบเหรออู้รถชนแน่ๆเลยดูดูดู
ว้าว
อันตรายอันตรายมีพี่โยด้วยเห็นไหม
ตรีก็ไปเลย
อุ้ยเขามอง
อ้าวคนนี้คือใครนี่ คนนี้คือ คนนี้คือเด็กชาย
พี่เหรอ
อะไรนะคอปเตอร์น้องคอปเตอร์ อยากบีบแตรใส่จังเลย อุ้ยขาหักเลยหรือเปล่านั่นเจ็บขาเลย
อุ้ย อุ้ยพยาบาลด้วยนั่นน่ะหรือว่าแม่บ้านอ่ะแม่บ้านแม่บ้าน
หรือซ้อมหรือซ้อมนี่ ซ้อมเหตุหรือเปล่าเนี่ย
หนูคิดว่าเป็นคุณหมอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หรอ
คอปเตอร์
ซ้อมเหรอ
ซ้อมเหรอหรือว่าจริง ซ้อมหรือจริง
จริง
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 อ่ะ
แน่เลย
จริงอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงไม่อิงนิยาย
ตกหรือเปล่าตกตรงนี้เหรอ
เหรอชนอะไรยังไง
เห็นรถอ่ะ
ชนอะไรยังไง
เบรกหรือเปล่าเบรกแรงเหรอ
อ้าวตาฝน
เฮ้ยตาฝน
ตาฝน
ตาฝน
ตาฝนมาสวิงไปแล้วตาวิงอยู่หลังรถ
นี่เห็นนี่เห็น สี่คนแล้วนะเนี่ย
สี่คนเลยนะสี่สี่คนเลยเหรอ
เห็นป้ากึ่งพี่ชายลูกฝน เนี่ยนะ
เนี่ยนะ เห็นพี่โยด้วยดิ
น้องทานทาง
น้องตันทางแอร์นะแอร์ไม่ถึงพี่พี่อะไรนะ
พี่แพรว่า
พี่แพรวาใช่ไหมเออ
น้องทาง
แต่ปีเตอร์จะตันทางพี่แพรวา
ดี
พี่แพรวา
ดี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 
แอร์จะไม่ถึงพี่แพรวาพี่แพรวาจะร้อนปีเตอร์ กินด้วยหน่อยลำไย
ลำไยอะไรล่ะ
อาวุธ
พูดผิดเหรอ
พูดผิดหรือเปล่าเนี่ย
ใครวะนี่ใครนี่ปีเตอร์ใครนี่
รอกันเล่น ลูกฝน
ลุงฝนเหรอ
ใช่ เบื่อ
เบื่ออะไร
เล่นสวนน้ำเหรอเนี่ย
ไม่
อยากให้พี่โยเรียนก่อน
เดี๋ยวพี่โยไปประมาณหนึ่งทุ่มหรือหกโมงครึ่งนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ไปใส่ชุดที่นั่นด้วย เพราะว่าน้องเอาชุดหนูกลับไปด้วย เห็นอยู่
อืม อืม
ชุดสีเทาเนี่ย
อืม
ไปด้วยไหม
วันเออไปเล่นน้ำไหมวันนี้แต่ฝนจะอันนี้ที่ไหนเนาะกลับไป
ไปเล่นน้ำ อ๋อ วันเสาร์
วันนี้ฉันเป็นหมู
แต่ฝนจะไปเล่นน้ำที่ไหนเนาะ
อ้าวเอาเข้าปากสิ เลียทำไมอ่ะ อุ้ยน้องเลียองุ่นด้วย
น้องน้องน่าจะหวังว่ามันจะละลาย แม่ก็เขินแม่ก็เขินผู้สาว
อะไร
เป็นผู้สาว ลุงฝนมีอะไรไปด้วยนะปีเตอร์
นะ
กระเป๋ากับคันเบ็ด
ลุงฝนมีอะไร เป๋าคันเบ็ด
กระเป๋าคนเบ็ดก็ไปดูไปดีแล้วพอไปดีเลย
ไปเดิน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 
อีอีโบไปดี
น้องเพลงเพราะมากเลย
<laughs>
เบเบเบ
อ่าโอเค ดูรถข้างหลังแล้วนะคะรถข้างหน้าสิขับมาสวนอย่างนี้ ไป
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายพี่ต้นเจอกันตอนเย็น
ตั้งใจเรียนเรียนเก่งๆทุกคนนะคะ
ครับ
โยโย่เดี๋ยวพาแพรวาคุยเด้อระวังรถระวังรถมารถมาข้างหน้ามา ค่ะ
ตอนเย็นมันตอนไหนล่ะ
ฮะ
ตอนเย็นมันตอนไหนอ่ะ
อีกสักหน่อยนั่นแหละ ให้ฟิลเตอร์ กลับบ้านก่อน อ้าวฟิลเตอร์ยังไม่ได้ซื้อขนมเลยนี่ เฮ้ยไปบอกยายด้วยชวนยายด้วย
ไม่
แล้วยังไงอ่ะทำยังไง ฮะ
ไม่อยากบอกว่า
เอ้าไม่อยากกลับบ้านแล้วทำยังไงอ่ะ
อยากอยู่ใกล้ๆ อาคารโรงเรียนของพี่โย
วันนี้หนูไอมากเลยใช่ไหม
ใช่
มันน้ำมูก
ผมคิดถึงพี่โยมาก
ไม่รู้
อยากไปรออยากไปรอพี่โยอยู่ตรงนู้นอ่ะที่พี่โยไปเรียนอ่ะ
ตรงไหน โอ้ย ไปรอได้ยังไง รถบักหลายหนึ่ง อ่ะบ้าน ยายไปไหนเนี่ย อุ้ยฟิลเตอร์มีนกนกอะไรนี่นกอะไรนี่ นกอะไรนี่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 นกนี่นกนี่มาเกาะนี่นกนี่นกนี่
ไหน นกอะไรอ่ะ
เฮ้ยนกอะไรอ่ะ
นกตัวเล็กจัง
ตัวเล็กจังเลย
ใช่
ฮัมมิ่งเบิร์ดเหรอบินเร็วมากเลยนะ
นก นกปากแหลมอ่ะ
อืมปากแหลมอ่ะ ใคร
น่ารักอ่ะ
ใครน่ารักนกหรือนาแฟด
นก นกน่ารักมากตัวเล็กเท่านี้เนี่ย
เนอะน่ารักเนาะ
เป็นนกอะไร
ไม่รู้มันตามหาใครอยู่อ่ะ
มันตามหาแม่มันเถอะ
มันตามหาแม่มันเถอะเนาะ กินหน่อยลำองุ่นนี่กินหน่อย
มันตามหา กินให้หมดเลย
อืม
ขอลงไปหามันก่อนนะ
อืม
โอเคไหม บินไปแล้ว
อืม